ดรนายแพทย์ปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดงานแถลงข่าวความสำเร็จการพัฒนาสร้างเครื่องจักรต้นแบบภายใต้โครงการวิศวกรรมเพื่อการสร้างสรรค์คุณค่าจัดโดยสำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับสมาคมเครื่องจักรกลไทยโดยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความสำเร็จจากความร่วมมือในการพัฒนาสร้างเครื่องจักรและเทคโนโลยีสมัยใหม่โดยเฉพาะในกลุ่มของ Robotics ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มผู้ประกอบการเอกชนไทยที่รวมตัวกันเพื่อวิจัยเทคโนโลยีด้านเครื่องจักรกลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศลดการนำเข้าเครื่องจักรรวมถึงภารกิจด้านการพัฒนาวิชาชีพและช่างฝีมือแรงงานให้กับผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวว่ากระทรวงอวได้ให้ทุนวิจัยภายใต้โครงการวิศวกรรมเพื่อการสร้างสรรค์คุณค่าเพื่อทำวิจัยในรูปแบบของ Reverse Engineering ซึ่งเป็นการวิจัยเครื่องจักรกลสมัยใหม่จากต่างประเทศนำมาถอดแบบศึกษาโครงสร้างชิ้นส่วนและฟังก์ชันการทำงานต่างๆอย่างเป็นขั้นเป็นตอนจากนั้นได้นำองค์ความรู้ที่ได้มาผสมผสานกับสหวิทยาการที่มีอยู่ใช้ทรัพยากรในประเทศไทยในการออกแบบและสร้างเครื่องจักรกลต้นแบบให้ดีกว่าเดิมและตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานเหมาะกับวิถีการผลิตแบบไทย
เราก็มีความมุ่งมั่นครับที่จะพัฒนาเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่จะให้การสนับสนุนเรื่องนี้ในหลาย ๆ ด้านต่อไป เพราะเราเข้าใจว่าอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังโควิดเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการปรับในเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็ สามารถที่จะยืนหรือลุกขึ้นกลับมาฟื้น อุตสาหกรรมได้อย่างเร็วนะครับตัวนี้เราก็คาดหวังว่าจะเป็นการทำให้อุตสาหกรรมเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงลดต้นทุนครับ
สำหรับความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องจักรกลต้นแบบที่นำมาแถลงข่าวในครั้งนี้มีทั้งสิ้น เจ็ด ผลงาน ประกอบด้วยเทคโนโลยีในกลุ่มของ Robot Automation หก ผลงาน และอีกหนึ่งผลงานเป็นเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมได้แก่ หุ่นยนต์แบบคาน ชุดแขนกลหุ่นยนต์แบบเดลต้า ชุดแขนกลหุ่นยนต์แบบปรับเปลี่ยนร่างได้ คลังเก็บยาสำหรับโรงพยาบาล รถขนส่งในโรงงานและคลังสินค้าเครื่องปรับสภาพวัสดุรองพื้นในโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อ เครื่องทำความสะอาดห้องเผาไหม้ภายในรถยนต์ ด้วยเครื่องผลิตก๊าซไฮโดรเจนจากน้ำ และระบบการบริหารไฮโดรคลีนนิ่ง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยี กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม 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 เก้า สอง สี่ และ ศูนย์ สอง สาม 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 เก้า สี่ เก้า รวมทั้งเบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม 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 เก้า ห้า หก ค่ะ